ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับเป็นเหตุฉุกเฉินนะครับ กลางเกาะลันตาที่จังหวัดกระบี่ครับวันนี้เกิดเหตุฉุกเฉินกลางทะเลแถบเกาะลันตาเมื่อลูกเรือประมงเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกกระทันหันทางด้านผอ.ศรชลภาค 3 สั่งการด่วนส่งเรือรบพร้อมทีมแพทย์ออกไปรับตัวกลับเข้าฝั่งภูเก็ตได้อย่างปลอดภัยครับ พลเรือโทวีรุดมม่วงจีนผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการ รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 หรือศรชลภาค 3 สั่งการด่วนให้ศูนย์ปฏิบัติการบูรณาการกำลังร่วมกับศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดภูเก็ตและกระบี่เข้าช่วยเหลือลูกเรือประมงชื่อปอตันชัย1หลังได้รับแจ้งของความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 9:13 น.แต่เรือแจ้งว่านายอัลซอลูกเรือชาวเมียนมาอายุ 39 ปีมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอย่างรุนแรงขณะเรือลอยลำอยู่บริเวณพื้นที่ใกล้กับเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ทางศรชลภาค 3 จึงได้จัดเรือต่อ 272 พร้อมทีมแพทย์ฉุกเฉินจำนวน 3 นายออกเดินทางจากหลักเทียบเรือฐานทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่ 3 มุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบกลางทะเล
โดยเมื่อเวลา 12:20 น.นะคะ เรือต่อ 272 ได้เข้าเทียบเรือประมง และรับตัวผู้ป่วยขึ้นมาปฐมพยาบาล ก่อนที่จะเร่งเครื่องเดินหน้าในการเดินทางกลับเข้าฝั่งนะคะ กระทั่งเวลา 13:30 น.เรือต่อ 272 ได้มีการลำเลียงผู้ป่วยถึงหลักเทียบเรือทัพเรือภาคที่ 3 จังหวัดภูเก็ตอย่างปลอดภัย พร้อมส่งต่อขึ้นรถพยาบาล เพื่อนำส่งโรงพยาบาลทันที ถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่ศรชลภาค 3 ยืนยันความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยทุกชีวิตในทะเลอันดามันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ